สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับที่นี่คือบ้านอาคมนะครับอยู่กับผมพี่เข้มเข้มบริวัฒน์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะดูดวงกันนะครับการดูดวงของช่องของเราเป็นการดูดวงผ่านคลิปนะครับโดยการใช้ไพ่ Tarot ไพ่ oracle วันนี้เราก็จะเน้นหนักไปที่ไพ่ Tarot เป็นพิเศษนะครับและ topic ของเราวันนี้ก็คือตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ นึกถึงเขาคนนั้นนะครับเราเลือกไพ่นะครับใครยังเลือกไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกด pause ไปก่อนนะครับสำหรับคนที่เลือกได้แล้วตามพี่เข้มมานะครับพี่เข้มจะตั้งชื่อกองให้นะครับ กองที่1ของเรานะครับคือกองเรือครับ กองที่2ของเรานะครับเป็นกองม้าครับ แล้วกองที่3ของเรานะครับคือกองบิชอปครับให้เพื่อนๆนะครับกดที่ time stamp เลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ สวัสดีชาวกองที่1นะครับกองที่1ของเรานะครับ กับ topic ที่ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะครับกองที่เพื่อนเลือกคือกองเรือนะครับและ topic ของเราวันนี้ก็คือ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณไพ่ที่เพื่อนเลือกครับ เป็น King of Wands นะ ลักษณะของเพื่อนชาวกองนี้คุณเป็นคนที่แบบมี ความรู้นะครับมีความรู้ความสามารถนะครับมีข้อดีเยอะแยะเลยโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้ความฉลาด นะมีสติปัญญามีปัญญาญาณนะครับคิดอะไรก็คือแบบปิ๊งแวบนะครับแล้วก็นี่คือตัวตนของคุณนะครับ มีไพ่ The Tower นะ Hermit ครับเนี่ยเป็นผู้คงแก่เรียนเป็นคนที่มีความรู้นะครับมีจินตนาการสูงนะครับ Seven of Cups มีความรู้มีจินตนาการสูงนะครับเป็นผู้คงแก่เรียนสมาธิแรง สมาธิแรงนะครับบางคนแบบไม่ต้องเจริญสมาธิมากแต่คุณก็ มีสมาธิอย่างรุนแรง นะครับ คือมันเหมือนเป็นอะไรอ่ะเป็น ความสามารถติดตัวนะครับ นะ ทำให้เวลาอ่านอะไรเรียนอะไรเนี่ยมันจะจำเข้าหัวเร็วคุณจะเป็นคนที่หัวดีหัวไวนะว่าไป หัวดีหัวไวคิดอะไรเป็นฉากๆนะครับสามารถคิดได้ รวดเร็วว่องไวฉับไวกว่าคนอื่นนะครับหัวแล่น มีภูมิปัญญาญาณภูมิปัญญาในหัวเยอะนะครับมีลักษณะเป็นนักวิจัยนักทดลอง นะนักทดลองนักวิจัยนักหาข้อมูล research ต่างๆนะครับแต่อาจจะมีข้อเสียเพราะว่ามี Tower ขึ้นพี่เข้มก็เลยคิดว่าบางครั้งอะเวลาที่เราอยู่กับความรู้นะเราอยู่กับวิชาอะไรแบบนี้นะอยู่กับวิชานั้นวิชานี้มันอาจจะทำให้เรา เป็นคนแบบหงุดหงิดง่ายโมโหง่าย นะหงุดหงิดง่ายโมโหง่าย เป็นคนที่แบบอาจจะมีความแบบ เหวี่ยงง่ายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องระวังตรงนี้ นะครับ อาจจะมีความอารมณ์ร้อนนะอะไรที่แบบมันไม่ได้อย่างใจเรานะอะไรที่มันไม่ได้อย่างที่เราคิดไว้นะครับ อาจจะทำให้เรา โมโหขึ้นมานะ อันนี้คือลักษณะนะครับของ ชาวกองนี้ทีนี้มาส่องดูตัวเขากันบ้างเพราะเราจะถามถึงเขาใช่ไหมว่าเขาคิดยังไงถึงคุณก่อนอื่นเลยมาดูตัวเขาก่อนนะดูว่าใช่หรือเปล่านะคนคนนี้ที่เพื่อนๆถามถึง ขอส่องเขาคนนั้นของเพื่อนๆหน่อยครับ2ถ้วย นะ5เหรียญ The World แล้วก็7เหรียญนะครับดูลักษณะเป็นคนที่แบบพูดเก่งคุยเก่งนะแล้วก็มี energy แบบว่ารู้เรื่องต่างประเทศต่างชาติเป็นอย่างดีนะครับวัฒนธรรมที่แตกต่างภาษาที่แตกต่างนะครับบางทีอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนานะครับเป็นอารมณ์แบบเป็นนักการทูตอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้นะครับหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกันไกด์อะไรแบบนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างศาสนานะครับแล้วก็เกี่ยวกับการพูดคุยนะครับมี2ถ้วยกับ The World ขึ้นมานะครับ ลักษณะของเขาคือเป็นคนพูดเก่งนะแล้วลองเขาได้ตั้งใจเรียนภาษาเขาจะเป็นคนที่เรียนภาษาเก่งมาก ดูซิว่าใช่คนนี้หรือเปล่าชอบเก็บหอมรอมริบนะครับแต่ว่ามี5เหรียญเป็น energy ของความขาด energy ของความขาดคือบางทีจะเป็นคนที่แบบว่าขี้เสียดายขี้งกอะไรอย่างเงี้ยคือจิตของเขาอะเนาะตอนที่เขาเติบโตมารู้สึกว่าเขามีความยากลำบากตอนเด็กๆอะตอนโตมาเขาก็เลยจะแบบจะเก็บนั่นเก็บนี่อะไรไว้กับตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะเป็นคนที่แบบชอบสะสมของด้วยเหตุผล แปลกๆนะบางทีเรื่องที่มันไม่น่าสะสมเขาก็เป็นคนสะสมได้ เรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณครับตาม topic ของเราวันนี้ Tower ครับ กองนี้เพื่อนๆมีปากเสียงกันมาก่อนหรือเปล่า Queen of Swords ครับ4ดาบครับ แล้วก็ King of Cups ครับ ลักษณะของชาวกองนี้พี่เข้มอยากจะให้ระวังนิดนึงเพราะว่ามันมีเรื่องของการโกรธเรื่องของการไม่เข้าใจกันเรื่องของ การแบบคุยอีกอย่างเข้าใจอีกอย่างอะไรอย่างเงี้ยคุยอีกแบบเข้าใจอีกแบบเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจทำลายความรู้สึกเธอ แต่เขาเสียความรู้สึกลึกมากเลยอะไรแบบนี้นะมันมีความเป็นไปได้นะให้ระวังตรงนี้นิดนึง นะ มันมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเสียความรู้สึกแอบเสียความรู้สึกลึกมากเลยนะ ตรงนี้นะครับให้ระวัง ตัวของเขา นะ ช่วงนี้ ให้ระวังการมีปากเสียงนิดนึงพี่เข้มค่อนข้างเป็นห่วงนะ ความรู้สึก เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออก นะเพราะว่ามี King of Cups บางทีหน้านิ่งหรือไม่ก็ไม่บอกตรงๆ หรือไม่ก็ไม่บอกตรงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแล้ว แล้วความรู้สึกของเขาว่ารู้สึกยังไงกับเรามี The Sun นะครับ มี8ไม้มี Devil มี2ดาบแม้ว่าจะมีความแตกต่างนะแต่ว่ามี The Sun กับ Devil เนาะเป็นลักษณะของการหลงไหลนะครับการหลงไหลรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของเราอ่ะมันโดนใจเขา อารมณ์ประมาณว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของเรามันค่อนข้างจะโดนใจเขามันค่อนข้างจะ ทัชใจเขาพอสมควรเลย มีอะไรที่ ตัวเขา คุยกับเรา นะและได้สัมผัสเรา เขาจะมีความรู้สึก มีความรู้สึกรักมีความรู้สึกชอบและผูกพันได้ง่ายแต่ให้ระวังนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นเขาเรียกว่า energy จาก 2-3 ฐานแรกอะ จากจักรา3ฐานแรกอะไรพวกนี้นะครับ พวกรูทจักราอะไรพวกนี้นะครับมันก็เลยอาจจะดึงไปสู่เรื่อง sexual ได้ง่ายนะครับแต่การที่เขาถูกใจ sexual นี่ไม่ได้แปลว่าผิดอะไรนะครับก็เป็นข้อดีก็คืออย่างน้อยมันมีข้อถูกตาต้องใจให้ได้มาคุยกัน นะแต่ว่า เรื่องหน้าตาผ่านแน่นอนนะครับรูปลักษณ์รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยผ่านแน่นอนนะครับยังไงเขาก็ turn on กับเรานะแต่ว่าความคิดเห็นอาจจะมีความแตกต่างกันดังนั้นจึงต้องให้ระวัง <laughs> แล้วก็อะไรที่เราคิดว่าแบบเราเคยพูดกับคนอื่นได้เราอาจจะพูดกับคนนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเราเนี่ยบางครั้งมันมีไพ่ Tower บางทีตรงๆขวานผ่าซากหรือว่าพูดจาทำร้ายจิตใจคนอื่นโดยที่แบบบางทีเราก็ไม่คิดว่าคำนี้มันจะไปทิ่มแทงเขาไง <coughs> มันจะไปทิ่มแทงเขาไงแต่มันบังเอิญไปแทงเขาอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับโอเคครบถ้วนนะครับกับชาวกองที่1นะครับเจอกันท้ายคลิปนั้นเพื่อนนะสวัสดีด้วยครับ โอเคเพื่อนๆสวัสดีชาวกองที่2ครับกองที่2เราคือกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เสียงอึกกระทึกข้างนอกเข้าใหม่หรือเปล่า <laughs> คือมันเช้าแล้วนะเสียงแถวนี้ก็จะแบบอลเวงกว่าที่บ้านเก่าที่บ้านเก่าจะสงบกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณเรามาส่องตัวคุณกันนะครับ Four of Wands นะครับเป็นไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกนะชาวกองนี้พี่เข้มมั่นใจเลยว่าคุณนะเป็นคนที่แบบมี ความอบอุ่นนะครับมีความอบอุ่นมีความน่ารักนะครับหลายคนที่เลือกกองนี้คุณจะเป็นคนที่รักครอบครัวและครอบครัวรัก หรือว่าถ้าเกิดว่าใครบางคนที่แบบอาจจะเกิดมาโชคไม่ค่อยดีครอบครัวไม่ค่อยดี นะก็จะมีคนอื่นๆเนี่ยจะมองเห็นคุณเนี่ยเป็นคนในครอบครัว อาจจะมีคนอื่นๆมองคนในครอบครัวนะเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ไพ่ Strength นะครับ มีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งนะครับเติบโตมาด้วย ความแข็งแกร่ง นะมีจิตใจที่เข้มแข็งเบิกบานนะครับ โอ้มี Five of Cups ด้วยแล้วก็มีอะไร Chariot นะบางคนอาจจะกำลัง move on นะกำลังเดินออกมาจากสถานการณ์เลวร้ายบางอย่างนะครับทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่แบบเข้าใจโลกเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้น เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ทำให้เราเข้าใจทำให้เรา move on ได้นะครับหลายคนเนี่ยเป็นนักเดินทางนะเดินทางไปที่นั่นที่นี่แล้วคนตอบรับดี นะคำว่าคนตอบรับดีในที่นี้หมายถึงว่า ทุกคนนะอยากรู้จักเรา มีความอยากรู้จักเรานะครับมีความอยากรู้จักมีความอยากพบเจออยากพูดคุยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่เป็นลักษณะเด่นของชาวกองนี้นะครับเป็นความน่ารักของชาวกองนี้ มาดูกันสินะครับว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณแต่ก่อนอื่นเลยเขาคนนั้นเนี่ยเป็นใคร ส่องพลังงานของเขาครับ7ดาบ Judgment ครับ The Star ครับ แล้วก็3ถ้วย คนนี้เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะมีความลึกลับนะลึกลับไม่แน่นอนนะครับใครหลายคนเดาใจเขายากเขาเป็นคนที่เดาใจยากนะครับ มีไพ่ Judgment The Star แล้วก็3ถ้วยเป็นคนลักษณะที่แบบคุยเก่งใครคุยด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเขาให้ อะไรหลายๆอย่างที่มันแบบถูกใจเราที่มันโดนใจเรานะครับความรู้สึกปลอดภัยความรู้สึกมั่นคง มีความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยอะไรแบบนี้นะครับ คุยสนุกเวลาไปคุยกับใครแล้ว คนนั้นก็รัก คนนั้นก็ชอบ นะ มีแต่คนเขาเรียกว่ามีแต่คนรักคนชอบอ่ะ เป็นคนที่มีคารมมีเสน่ห์พอสมควรแต่ทีนี้มันมีไพ่เจ็ดดาบมาด้วยเดี๋ยวพี่เข้มขอส่องก่อน ว่า แล้วเขา ไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ย มีหกถ้วยนะ โอเค คือลักษณะของเขาอาจจะเป็นคนที่แบบควบคุมความรักหรือว่า control ความรักความสัมพันธ์หน่อยนะ คือประมาณว่าตัวเองต้องเป็นคนนำอะไรแบบเนี้ยดังนั้นในเกมความสัมพันธ์ในเกมความรักอ่ะพยายามอย่าไปนำเขาหรือว่าอย่าไปเข้าหาเขาหรืออย่าไปจีบเขาอะไรเยอะการเข้าหาให้เน้นแบบว่าไปเฟิร์ดไปอ่อยอ่ะก๊อกก๊อกนะไปทักทายนิดนึงคำสองคำแล้วก็เขาจะคิดอะไรปล่อยเขานะครับให้เราไปแชร์มุมบางมุมอะไรอย่างเงี้ยในมุมที่แตกต่างกันนะไม่ใช่แบบมุมซ้ำๆวันนี้อาจจะเป็นรูปของการออกกำลังกายอีกวันนึง อาจจะเป็นรูปที่เรา ไป เขาเรียกว่าอะไรไปแบบไปชายหาดไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็คือมีชีวิตเป็นของตัวเองว่างั้นเถอะ ก็คือไม่ได้ว่าแคร์เขามาก อะไรขนาดนั้นนะครับแคร์แต่ว่าไม่ได้แคร์มาก จนเกินความพอดีนะครับ นะช่วงแรกๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ให้ความสัมพันธ์นะเพราะอย่างที่บอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบ ช่วงแรกๆอ่ะเขาจะ ต้องเป็นคนแบบพูดเองหรือว่าบอกรักเองอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ช่างเลือก นะเพราะงั้นเนี่ยตัวแรกๆก็คือถ้าอะไรที่มันเกินคำว่ารักเกินเส้นไปเนี่ยก็พยายามอย่าให้เขา นะแต่ให้ในฐานะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคุยคุยกิ๊กกิ๊กคักคัก ประมาณนี้ได้แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาถูกใจเขาจะบอกรักเองคนที่คุณนึกถึงใช่ไหม ทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับว่าแล้วตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะ5ไม้ ยังครึ่งๆอยู่ดูสิ6เหรียญแล้วก็9ดาบแล้วก็อัศวินดาบขอให้ระวังการลุกเข้าหาเขานะเข้าหาคนรอบข้าง หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบยังไม่ได้ถามถึงใครเป็นพิเศษก็คือใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆช่วงนี้พยายามอย่าไปลุกเขาแต่ให้เน้นแบบว่าเรียบๆเคียงๆนะประมาณว่าแบบโอ๊ยฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วฉันก็ยินดีที่รู้จักเหมือนคุยกับเพื่อนแบบ เพื่อนที่เราไม่ได้จะเอามาเป็นแฟนนะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วเขาก็จะถูกใจเราเป็นพิเศษนะ ทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับว่าแล้ว ความรู้สึกของเขาล่ะเขาคิดยังไงโอ้ความรู้สึกของเขาออกไพ่10ดาบน่ากลัวมาก มี10ดาบกับ10ไม้นะครับเป็นลักษณะที่แบบปิดนะครับ เขารู้สึกว่าเขาหลุด control นะแล้วคนคนนี้เขาชอบแบบว่าชอบเป็นคนคุมเกมอะไรอย่างเงี้ยคือเราเองจะต้องมีการ inspire เราไปพูดไปสั่งอะไรตรงๆไม่ได้แต่ว่าเราสามารถ inspire เขาได้และคนนี้เขาชอบให้เรา inspire ด้วยนะ inspire นะครับให้แรงบันดาลใจอะไรกับเขาในการที่เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือแม้กระทั่งเขามีความรักก็ตามเขาจะชอบมากแต่ว่าเขาจะ hurt แล้วก็เสียความรู้สึกมากถ้าเกิดว่าใครแบบไปสั่งหรือไปพูดอะไรเขาตรงๆคนคนนี้จะ แสดงท่าทีว่าไม่ชอบ นะ หรือถ้าเกิดว่าโชคร้ายกว่านั้นคือเขาอาจจะไม่แสดงท่าที แต่พอรู้ตัวอีกทีปุ๊บเขาไปเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะเขาขึ้นเป็น King of Cups อยู่ ก็คือประมาณว่าเป็นเก็บอะเป็นเก็บเป็นสะสมอะไรเงี้ยคือไม่คิดก็ไม่คิดพอคิดปุ๊บ มันไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับดังนั้นอาจจะต้องระวังคนนี้นะครับ ไปถามความสัมพันธ์ในอนาคตนะครับความสัมพันธ์ในอนาคตนะครับ ต้องใช้ระยะเวลานะคนนี้ต้องมีระยะเวลานะครับพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ และเราก็คือจะจีบกันได้นะครับมีการจีบกันได้นะมีการรักกันได้เพราะขึ้นไพ่สี่ไม้นะ energy ของตัวคุณนะคือจะรักกับใครจะอยู่กับใครก็ได้มันง่ายๆอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่า มันจะต้องใช้ระยะเวลาไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองพัฒนาเราและพัฒนาความรักไปพร้อมๆกันโอเคครบถ้วนนะครับเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยนะครับ โอเค สวัสดีชาวกองที่3นะครับ กองที่3ของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้นะครับก็คือตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่เข้มจะดูดวงให้นะ เรามาดูตัวคุณก่อนนะ ก่อนที่จะมาดูตัวเขานะครับ ไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับเป็นไพ่ The Star นะครับ ไพ่ The Star เนี่ยบอกว่าชาวกองนี้มี inspiration สูงครับ มีจินตนาการมีความคิดแล้วก็ที่สำคัญคือหลายคนที่เลือกกองนี้คุณจะ manifest ดี manifest เก่งนะครับ มีพลังงานอยู่รายล้อมรอบตัวนะครับ และเป็นพลังงานด้านดีนะ พลังงานด้านบวกนะครับ ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ Knight of Coin นะครับ อัศวินถือเหรียญนะ ลักษณะของชาวกองนี้นะครับ พี่เข้มรู้สึกว่า ตัวคุณเนี่ยมี ความนิ่ง นะมีความนิ่งแล้วก็รู้จักการ manifest รู้จักการเก็บความลับอยู่ นะครับ เป็นคนที่รู้จักนิ่งในสถานการณ์นะครับ มีความเป็นวุฒิภาวะนะครับ The Hierophant นะครับเนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ของเพื่อนๆ เพื่อนๆเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ สถานการณ์อารมณ์ตอนนี้นะครับ อารมณ์นิ่งแล้วก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะ manifest ชาวกองที่3 คุณคู่ควรกับการ manifest มาก นะคุณอยู่ในพลังงาน สูง high vibration นะ vibration ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ลักษณะตัวคุณ ดังนั้นเนี่ยคนรอบข้างเวลาที่รู้จักคุณนะเขาจะรู้สึกว่าคุณนะออร่าดี บางคนอาจจะทักว่าเอ๊ะหน้าตาทำไมดูผ่องใสขึ้น แต่บางคนอาจจะไม่โดนทักนะเพราะผ่องใสอยู่แล้วตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ ผ่องใสขึ้นนะหน้าตาดูแบบยิ้มแย้มดูสดใสดูมีน้ำมีนวลขึ้น คุณลองสังเกตดูนะครับดูตัวคุณจะแบบมีความสุขมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และความสุขเหล่านี้มันทำให้คุณ manifest ได้ดี ทำให้คุณเวลาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็จะใช้เทคนิค manifest ต่างๆ ที่เขา กล่าวกันมานะครับ self esteem ดีอย่างเงี้ย manifest เก่งนะครับ มีวุฒิภาวะ เป็นคนที่นิ่งในอารมณ์รู้จักปรับระดับอารมณ์ไต่ระดับอารมณ์เป็น นะเนี่ยชาวกองนี้เก่งในเรื่องนี้มากนะครับ Four of Cups นะครับสี่ถ้วย เรารู้จักการปฏิเสธนะ ปฏิเสธอะไรนะ ปฏิเสธพวก ไอ้พลังลบทั้งหลายนะครับ พลังอะไรที่เราไม่เอานะครับโอ้นี้ไม่เอาพลังลบนะ ขอปฏิเสธฉันไม่อยากยุ่งกับพลังลบ ชอบพลังบวกเท่านั้นอะไรแบบนี้คุณก็จะรู้จักปฏิเสธ บางคนอาจจะมองว่าคุณหยิ่งก็ได้นะ แต่คนที่รู้จักคุณจริงๆ คุณจะไม่หยิ่ง เขาจะรู้ว่าคุณมีเส้นทางที่ชัดเจน เขาจะรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร เขาจะเคารพคุณ นะครับ รู้จักการขีดเส้นขีด boundary เอ้ยเส้นนี้มันเกินไปมันล้ำเส้นฉันขอไม่เดินทางไปทางนั้นแล้วกัน เนี่ยชาวกองนี้ก็จะมีจุดเด่นในด้านนี้ ทีนี้ขอมาดูหน่อยสินะครับว่า และตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณขอส่องเขาคนนั้นก่อนเลย 8 ดาบ The Devil 2 ดาบแล้วก็1ดาบคนคนนี้อาจจะยังมีenergy ที่แบบว่ากักเราหรือว่าเลี้ยงเราเอาไว้นะเพราะมันเป็นไพ่แบบของการกักแต่อย่างน้อยเนี่ยเขามีความแบบหลงไหลได้ปลื้มตัวของเขาเป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์นะเวลาใครคุยกับเขาอ่ะก็อยากคุยกับเขาอีกเขาเสน่ห์แรงอ่ะเขาคุยกับใครเขาก็คุยได้เขาไปที่ไหนเขาก็ไปได้ นะครับแต่เขาจะมีความแตกต่างจากเรา energy ของเขาจะแตกต่างจากเราพี่แค่รู้สึกว่า energy ของเราอ่ะมีความ bright นะมีความขาวมีความสะอาดมีความ manifest ได้ดีอ่ะเราอยู่ในเส้นทาง spiritual ได้ง่ายกว่าเขาอ่ะในขณะที่เขามันดูเป็นสายดำกว่าเราอะไรประมาณนี้นะครับมีเส้นทางที่แตกต่างจากเรานะครับ คนคนนี้เนี่ยจะถนัดในเรื่องของแบบทางโลกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแล้วก็ดูเป็นคนเทาๆด้วยนะ คนที่เพื่อนถามถึง นะนี่เป็นลักษณะของเขา แล้วขอดูหน่อยซิว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ สี่ไม้ อัศวินดาบ The World นะครับแล้วก็ Knight of Wands แล้ว Wand นะครับ สิ่งที่เขาคิดนะครับเขารู้สึกว่า เอ้ยจริงๆแล้วว่าตัวคุณน่ะก็เป็นคนในครอบครัวนะมีความอบอุ่นนะเวลาได้คุยกับคุณน่ะก็รู้สึกดีนะเพราะว่าอยู่ในโลกเหมือนกับว่าเราออกมาจากโลกที่แตกต่างกันเลยมีไพ่ The World ขึ้นนะแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยอัศวินทั้งสองนะครับก็บ่งบอกว่าอาจจะมีการเข้ามารู้จักเข้ามาอยู่ในโลกของเรา เอาตัวตนของเขาเข้ามาอยู่ในโลกของเราเข้ามาทำความรู้จักกับเรามากขึ้นเพราะคิดว่าเราอ่ะมีความแตกต่างกับเขาอยู่ในโลกที่แตกต่างกับเขา มี mindset ที่แตกต่างกับเขา แล้วก็วัฒนธรรมอะไรแบบนี้มันค่อนข้างจะแตกต่างกับเขานะครับ หรือถ้าเพื่อนๆแบบยังไม่ได้นึกถึงใครตอนที่เลือกไพ่นะเร็วๆนี้คนที่จะเข้ามาก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะเข้ามานะครับในชีวิตของคุณนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสินะครับว่า แล้ว เขาเนี่ยจะออก action อะไรอีกไหม6ไม้2ไม้เขาจะส่องนะเด็กถือดาบ เขาจะส่องเขารู้สึกว่าโลกของเราเขามีความแตกต่างกันมากแล้วก็ลักษณะของคุณน่ะพี่เข้มรู้สึกว่าคุณน่ะวางตัวดีนะครับเขาก็เลยมองเหมือนมองเราขึ้นมา ใช้คำว่ามองเราขึ้นมาไม่ใช่มองเราลงมานะ คือเราวางตัวดีนะวางตัวแบบ สูงกว่าเขาเข้าใจการวางตัวนะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็เลยจะมีการมองเข้ามาจะมีการสอดการส่องนะครับจะมีการทักทายบ้างเป็นบางระยะ นะแล้วก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหมาเห่าเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และท้ายที่สุดแล้วคนที่เราถามถึงเนี่ยมันโอเคไหม Wonderful อ่ะคือเขาเป็นคนแบบเรื่อยๆอ่ะคืออาจจะยังเป็นคนที่ไม่ค่อยจริงจังนะครับเนี่ยแปดไม้ผ่านมาผ่านไปนะครับ อาจจะยังเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจริงจังนะครับแต่สามารถเริ่มต้นพัฒนาได้โดยการที่เราวางตัวเองให้ดี นะ พัฒนาได้อย่างน้อยเราไม่ได้พัฒนาเพื่อเขานะระวังตัวเองให้ดีระวังตัวเองให้มีค่าแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ดีเราก็ไม่เอาเราก็เอาคนอื่นที่แบบมันดีกว่าเขาที่มันโอเคกว่าเขาอะนะหรือถ้าเรารู้สึกว่าประมาณนี้โอเคแล้วไอการที่เขาเป็นเขาแบบนี้เรามั่นคงและเราจะไม่ไปไหนแล้วเราจะไม่เปลี่ยนเขาแล้วเนี่ยเราก็เลือกเขาได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าคนนี้ยังไม่โอเคไออะไรที่เราพัฒนาตัวเองอะที่เราเติมเต็มให้ตัวเองอะมันจะไม่เสียเปล่า เราจะมีแต้มต่อเราจะมีคะแนนสูงนะครับเราจะมีคะแนนสูงเราจะเก็บคะแนนเอาไว้ได้เยอะนะครับแล้วเราก็จะดึงดูดใครก็ได้ที่เราอยากได้เป็นคนในสเปคเราจริงๆนะแต่คนที่เพื่อนถามถึงตอนนี้พี่เข้มรู้สึกว่าเขายัง มีพื้นที่ส่วนตัวเขาสูงเกินไปเกินกว่าที่จะมีความรัก แล้วก็ยังไม่ค่อยอยากจะลงหลักปักฐานนะ The Fool เป็นนักสำรวจนักทดลองเดินไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับโอเคครบถ้วนนะครับกับชาวกองนี้นะเจอกันท้ายคลิปนั่นเพื่อนนะสวัสดีด้วยนะครับ โอเคสวัสดีเพื่อนๆชาวท้ายคลิปทุกท่านเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะไพ่ใต้กองของเรานะครับเป็น ตรงนี้ Page of Wands นะครับเด็กถือ ไม้นะครับลักษณะของเด็กถือไม้เนี่ยเป็นไพ่ของการ explore นะครับการเรียนรู้การสำรวจนะครับเจออะไรใหม่ๆทฤษฎีใหม่ๆนะครับการ งานใหม่ๆนะครับสิ่งใหม่ๆนะ เป็น energy ที่ดีเหมือนกันนะ การสำรวจนะครับ ก็บ่งบอกว่าตัวเราเนี่ยก็คือมีความเป็นนักสำรวจเป็นคนช่างสำรวจเป็นคนช่างสังเกตนะครับมีการสังเกตสังการนะ เนี่ยคือ energy ของเรานะครับคือตัวตนด้านดีๆของเรา มีความเป็นเด็กนะครับชอบค้นหา นะมีความรื่นเริงสนุกสนานนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วย passion เต็มไปด้วยสีสันของการดำเนินชีวิตอันนี้ก็เป็นคำทำนายเกี่ยวกับตัวคุณที่ต้อง add เข้าไปด้วยและเขาเองก็คือมองเห็นคุณในด้านนี้ด้วยเช่นกันอันนี้เป็นคำทำนายของทุกกองนะครับเพราะว่าเขาเป็นไพ่ใต้กองนะครับเดี๋ยวเรามา clean พลังงานกันนะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading ดังนั้นคำทำนายที่ได้เนี่ยจึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยมันก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะครับและถ้าเพื่อนชอบคลิปสไตล์ของเรา channel ของเรานะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ ทำอะไรได้บ้างนะ support channel ของเรา โดยการดูดวงส่วนตัวหลังไมค์นะครับ <coughs> หรือว่า จะเป็นเรื่องของการ สมัครสมาชิกช่องนะ ขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตกับพี่เข้มเนี่ยก็ ถือเป็นการ สนับสนุนช่องเช่นเดียวกันนะ นอกจากนี้นะครับช่องทางการสนับสนุนโดยที่ไม่ต้องใช้เงินนะครับคือการ Subscribe ไลค์แชร์ นะครับรายละเอียดต่างๆอยู่ใน description นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆสามารถ Subscribe ไลค์แชร์หรือว่าทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ channel ของเรานี้เปิดกว้างนะเปิดให้คอมเมนต์ฟรีนะไม่ต้องเก็บตังค์นะสามารถคอมเมนต์ได้ฟรีๆเลยนะครับกดปุ่มไลค์ก็กดฟรีนะครับปุ่ม Subscribe ก็กดฟรีนะครับปุ่มติดตามนั่นแหละนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของเรานะครับเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับสวัสดีด้วยนะครับ